สวัสดีครับเต่าเตะแขวเตะแอวยังนุ่ม สามทิดชาแนลแม่งแล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าทงพี่น้องอยู่นี่นะครับอยู่เถียงหน้านี่แหละ ครับ พบพอกับสามทิดช่วงเช้าๆครับกับอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า ออกมา เฮ็ดภารกิจเบื้องไห้เบื้องหน้ายามรอบยามไส้คือเก่าแล้วครับ ครับก่อนอื่นกะเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันที่หกนะครับ วันที่หกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับ กะว่าสิพาพี่พาน้องเฮาออกมา ให้มาหน้าคือเก่านั่นละ มายามเบิ่งรอบเบิ่งไส้ครับ ครับกำลังจาก ฝนตก มาสองมือ สองมือสองคืนครับ กับมือว่านกับบ่ได้ตกดอก ฟ้าเริ่มเปิดแล้วพี่น้องอากาศก็เริ่มสี ร้อนอบอ้าวขึ้นแล้ว น้ำก็ลดระดับลงแล้วครับนี่ แต่ว่าก็ยัง หลายคือเก่าน้ำทางเหนือก็ลงมาหลายคือเก่าครับ ตรงเฮานี่บ่ทันได้เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นละช่วงเขามันเขียว ช่วงพุ่นละครับเดือนกันยาตุลาพุ่นละจังสิเอามาใส่มาลงครับ ตอนนี้ก็ให้ปลาเขา ขึ้นไป ขยายพันธุ์ว่างไข่ซะก่อน ตรงนี้สิเป็นตรงป่าลงครับพี่น้องถ้าทางบ้านเฮาเอิ้นเนาะตรงป่าลงบ่แม่นตรงป่าขึ้นครับ เฮาก็สิดักแต่พอยามป่ามันลง ลงหาบวกหาหนองหาว่างมันนะครับ ช่วงป่าขึ้นไปว่างไข่เฮาสิบ่ดักครับ นี่ครับกระดานน้ำ ส่งๆแต่ว่าการลดลงอยู่หลายเติบเพราะว่าเมื่อวานนี่มันท่วมนี่ครับมันท่วม พื้นที่เฮา ใส่ยืนยกสะดุ้งยกย่อนี่แล้วครับมันท่วมมือนี้มันเห็นใหม่แล้วครับ นี่น้ำครับคุณ ถ้าบ่มี เวียกไม่หยังบ่ได้ยากได้หยังมานั่งยกนั่งหยังก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับปลานี่ มันกระบอนอยู่ครับ ไปไปเบื้องไส้กันเลย เดี๋ยวมันสีสวยมื้อนี้สามสิบเไปทำงานอยู่ครับ เมื่อวานนี่หยุดเนาะครับ ฟ้าก็เปิดแต่เช้า ไปไปเบื้องไส้หลังจากเมื่อวานเฮาหมานครับหมาน ถือว่าโชคดีหมาน ได้ปลากระแยงไปสามสี่โลครับ ยายนางกะ แบ่งพี่แบ่งน้องจำหน่ายไปสองสามโล ที่เหลือก็เก็บไว้กินครับ เดี๋ยว ก่อนสิไปเดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปเบื้องหน้าหมู่นี้ก่อน ทางติดกับบริยางมาเบื้องครับหมู่บ้านนี่ มัน หัวโล่งห่วยครับ อาจบอยู่จักปีหรอกครับหมองนี่มันเป็นถ้ำ มันเป็นโพรงนะครับมันเป็นโพรง เป็นโพรงอยู่ในคู่นี่ครับ อันนี้มันน่าที่อยู่กันกับห่วยอยู่ครับ นี่นะครับมันมันหัวหมองนี้ละ นี่ครับได้น้ำได้หยังไหมก็เขียวขึ้นงามดีพี่น้องเขาก็ได้ บอกคือบอกมันแรงๆอยู่หัน เขาถึกน้ำ ก็เขียวขึ้นพอปันปลาได้น้ำไหมแล้วครับเห็นน้ำเห็นหยังก็หาว นี่เป็นรอบที่สองนะครับ ที่น้ำมาแห้งๆนะครับ ก็สิมีผลป้าป่ายแล้วครับแต่ว่าสามทิศคิดว่าฝนขนาดที่ทิ้งช่วงไปอีกอยู่ มีก็สิบ่เป็น แบบพายุดอก ก็สิเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับนี่ครับแดด ไปเข้าไปเบื้องหลังนี่กันเลย บ่เว้าหลายแยกกันห่าง ไป ยามเลยครับ มาครับหมวกเหลืองหมวกหมันคือเก่าเลยพี่น้อง บ่ได้อีหยังมากมายครับบ่เฮ็ดหยังหลาย บ่ได้ใส่ยากบ่ได้ยามยากครับซุปเผาในทอ นี่หยังบ่มือนี่ ที่เป็นมิดมิด บ่มีเลยครับมือนี้ บักหอยอัดง่าครับนี่ นี่ครับบักหอยอัดง่า มีปลาขาวหน่อย โอ้มือนี้คือสีบ่มานดอกพี่น้อง ปล่อยครับปลาขาวหน่อยซื้อๆปล่อยเลยครับ นี่ครับนี่ ปล่อยปล่อย ปลาก็จะขึ้นไปหมดตั้ง มือว่านนี่แหละครับ ไปพี่น้อง ล่างเก็บตากแดดไว้นี่ละ เอาขึ้นไว้ถ้าดิใส่มือแรงเขาจังมาใส่ครับ มือนี้บ่หมานพี่น้อง หลังนี่มือว่านนี่หมานก็มูครับ ไปมีมือหมานมือบ่ เขาขึ้นไปเบื้องหลังข้างเทิงกันต่อครับ บ่ได้ พอแล้วง่ายเลยครับมือนี้ หลังแรกยังบ่ประสบผลสำเร็จครับ ขึ้นก็ขึ้นค่าครับมือว่านเนี่ยปลากระแยง หลังเดียวเกือบเกือบมันเอาไส้ขึ้นบ่ได้ครับ ต่างมาให้มาหน้าครับมาเอาบรรยากาศมาเบื้องหน้าเบื้องในเบื้องเขาครับ ต่างหาอยากหากินครับ มีมือหมานมือบอเฮาบ่ได้ เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหยังครับก็คือวิถีชีวิต ของคนอีสานบ้านเฮานี่ครับได้ก็คือได้หมานก็คือหมานนะครับบ่หมานก็คือบ่หมาน โอ้ยนี่ก็ขาดลงอีกปองหนึ่งแล้วครับ ขั้นแท้ขั้นหน้าขั้นนี่นี่หู้หลายครับ โค้งเป็นโค้งหลายนี่ครับ เอามาหาเนาะครับเขาบ่ได้มาเอาของมันอยู่ในน้ำครับ ทุกคนก็อยากได้หมดทุกคนนั่นแหละครับหาอยากหากิน นี่แหละครับปลากันเขาขึ้นเขาลงเขาสิขึ้นสิลง บ่ จักมือครับขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันลงก็ลงพร้อมกัน นี่น้ำก็ยังลงมาแห้งๆอยู่ครับ โดยเฉพาะย่ามปลาเขาลงครับ นี่สามทิศเอาไฟมา จุดออกจากหน่อยครับมันหกหลังจากเขาตัดหญ้าออกแล้ว แดดแอมแต้มเลยพี่น้องแดด ตะเวนเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว ฟ้าเปิดครับบัน นี่เขาที่ห้องว่านไปไหมพี่น้องก็งามอยู่ดอก เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ ให้นี่ก็งามครับให้นี่แหละครับงามกว่าหมู ยางเลาะเบื้องน้ำก่อนพี่น้อง น้ำส้นทาง มันเป็นหน้า ดอนหน้าโน่นเนาะครับโอ้ยนี่ก็ขาดลงอีก บ่ขาดดอกครับสามทิศไอ้ ไอ้นี่ สามทิศเอาน้ำเข้ามา ไป เดี๋ยวให้น้ำมันส่งๆจากมือสองมือกันมาลองจะสิกักสิอาดน้ำไว้ช่วงนี้น้ำยังแห้งอยู่ เดี๋ยวคันแท้คันหน้าเข้าสิขาด แดดหกโมงครับ แดดยังมือเศร้า นี่มองเอาพ่นออกนี่พี่น้องงาม ครับสามทิดเอาน้ำลงมาป้องนี่ ไปไปเดี๋ยวไปเบื้องหลังผุ่นเลยครับเดี๋ยวสามทิดไปเอารถก่อน ไป หยอดแสงแน่เด้อพี่น้องย่างไปทางนี้ แต่เพี้ยนก็สิแง่ตาพี่แง่ตาน้องแน่ เดี๋ยวอีกจัก หยุดบัดนี้ สิหา เหยื่อเบ็ดเหยื่อหยังพาพี่น้องมาหาอยากหากินอยู่ครับใส่เบ็ดใส่หยังอยู่ ก็สิเอาดวงเบ็ดไปเปลี่ยนมื้อนี้แหละครับ อยู่สำนักงานอยู่เทศบาลเนาะครับ เวลาว่าง นี่เขาม้อยกับเขาที่แม่บ้านเขามาสามครับ ปากไม้ กะงามขึ้นมาถึงน้ำถึงหยัง หลังนี้สิมีหยังบ่ได้ให้ย่านางไป มก เศร้าบ่ ตะเวนแง่ตาพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ มาเบิ่งน้ำกันเลยครับ จะมีอะไรหรือเปล่า เป็นเบาๆขึ้นกันครับ ปลาขาวหน่อยครับปลาขาวหน่อยเป็นกุ้งเป็นซิ่วครับล้างนี่ กับปลาไหลตัวหนึ่งแต่ว่าปลาไหลหรือว่าเอี้ยน เดี๋ยวเสียไปปล่อยหน้าโคกครับ กับปลา นี่แหละปลารสปลาขาวที่มันตายนะครับ โอเคเบิ่งก่อน นี่ครับ ได้มุกหนึ่งพอดี เดี๋ยวเอาไปปล่อยหน้าโคก อ่ะเมียนเรียบร้อยล่างเรียบร้อยเอาตากไว้นี่ครับ มือแรงขันที่ใส่จังมาใส่ มาเบิ่งผลงานเฮาเช้านี้ นี่ครับ ได้มกหนึงครับ ให้เฮียนางมก มกพ่อได้กินง่ายผู้เฒ่ามากครับปลาส่วนปลาไหลนี่ปลาหรือว่าเอี้ยนนี่ครับ สามทิดเสียวไปปล่อยหน้าโคกกับปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับนี่ เอาเช้านี่กะ พ่อได้อยากได้กินบ่ประสบผลสำเร็จปานใดครับ เพิ่นก็สร้างไว้หลายอยู่เลยพี่น้อง แนวเมื่อวานมันถือมันได้เนาะครับมันถือหลายได้หลาย ก็แนวเมื่อวานมันถือมันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเห็น เพิ่นก็เลยสั่งสามทิศไว้ สามทิศว่าขันได้ก็สิเอามาให้ดอก จะเฮ็ดจังไดครับ มือนี้มันบ่มานครับ ปลามันขึ้นมือเดียว ถือน้ำไม่มือเดียวก็ขึ้น โอ้นี่น้ำหัวหมองนี่ ไปก็ว่ากันครับ เถื่อหนาเถื่อรุ่นคันใดก็จังเอาให้เพิ่นไหม นี่ครับกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พาพี่พาน้องออกมาให้มาหน้าคือเก้าเศร้านี่ กิจวัตรประจำวันวิถี คนอีสานหาอยากหากินครับ การนำลงชีวิต ไปพี่น้องมานี่สวยแล้วสามทิศกสิขอตัวขออนุญาต ไปเกียร์ใกล้เกียร์กาก่อนเพราะว่าท่านในเกียร์ใกล้เกียร์กาเนาะครับกสิ ไปเฮ็ดภารกิจทางหน้าโคกแล้วกสิ เขามาอาบน้ำอาบในเขาห่อเขาห่อน้ำ ไปทำการทำงานครับสามทิศขอตัวเขาบ้านก่อนพี่น้อง ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ